ครับแขกพิเศษวันนี้คือบุคคลที่เป็นดั่งบิดาและกัปตันแห่งอาโทมี่ครับ ยินดีที่ได้พบครับท่านประธานปาร์คฮันกิล
<chuckles>
ครับยินดีที่ได้พบครับ
ยินดีที่ได้พบค่ะ
สวัสดีครับทุกๆคนครับ
<chuckles>
สวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีกับงาน Atomy World Success Show ครั้งแรกด้วยครับ ที่ผ่านมา Atomy เป็นบริษัทที่ดูแลจัดการระบบสู่ความสำเร็จแบบออฟไลน์ได้เป็นอย่างดีบริษัทหนึ่งเลยนะครับ เราได้ทำนายไว้ว่าโลกจะเปลี่ยนจากออฟไลน์เป็นออนไลน์ในอนาคต
อืม
และได้เตรียมการล่วงหน้าเอาไว้แล้วครับ สิบ ปีก่อนตอนเริ่มธุรกิจอะโทมี่ผมได้กล่าวไว้ว่า ในอนาคตพนักงานอะโทมี่ครึ่งหนึ่งจะทำงานเหมือนพนักงานในสถานีโทรทัศน์
อืม
แสดงให้เห็นว่าเราได้เตรียมการสำหรับโลกออนไลน์นี้เอาไว้แล้วนะครับ ถึงแม้นี่จะเป็น Atomy World Success Show ครั้งแรกก็ตาม แต่ผมมั่นใจว่างานนี้จะประสบความสำเร็จ เนื่องจากเราเป็นบริษัทที่ได้สะสมประสบการณ์และเทคนิคในช่วงปีที่ผ่านๆมานะครับ ทุกคนตั้งตารอชมได้เลยนะครับ หวังว่าทุกคนจะใช้ประโยชน์จากโชว์นี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ที่ผ่านมาเราจัดงาน Success Academy โดยเน้นเฉพาะประเทศเกาหลี แต่ต่อไปเราจะเปลี่ยนโฟกัสไปที่ global นะครับ เตรียมงานนี้ให้เป็นโชว์ที่สมาชิก global นั้น จะสามารถมีส่วนร่วม และก็สร้างสรรค์ไปด้วย มีสิ่งมากมายที่รอคอยทุกท่านครับ
อ๋อ <chuckles> ขอบคุณท่านประธานที่มาร่วมงานและแสดงความยินดีกับเราในวันนี้ค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้มาในวันนี้
อือฮึ
ท่านได้นำทางเราและสมาชิกอะโทมี่ไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จเหมือนดั่งเข็มทิศ
อืม
เราจึงได้เตรียมงาน Atomy World Success Show เป็นครั้งแรกนี้ ร่วมกับกัปตันของเราครับ
ก่อนอื่นเลยฉันมีสิ่งหนึ่งที่อยากถามท่านประธานปาร์คค่ะ รูปภาพเหล่านั้นคืออะไรทราบไหมคะ
ครับ พวกเขาอยู่ในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อครับ <laughs> ดีมากเลยที่พวกเขาได้มาเข้าร่วมรายการ พวกเขาได้ก้าวผ่านอุปสรรคด้วยการดำเนินธุรกิจอะโทมี่อย่างมุ่งมั่น เราอยากรบกวนท่านประธานเซ็นลายเซ็นบนรูป แล้วเราจะส่งให้พวกเขาท่านประธานครับ
อือฮึ
รบกวนขอลายเซ็นได้ไหมครับ โอเค
<chuckles> เย้
ได้
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากผมเตรียมไว้แบบนี้นะครับ ท่านจะเซ็นลายเซ็นลงบนรูปนี้
อือฮึ
แล้วเราจะส่งไปให้สมาชิก
ฉันคิดว่าสมาชิกเหล่านี้จะมีความสุขมาก
จะมีความสุขมาก
จะต้องดีใจกับรูปแน่
ใช
ๆ เลย่ค่ะ ว้า
โอเค ตอนนี้ก็มีลายเซ็นอยู่บนรูปแล้ว
ว
โอเค ตอนนี้รูปก็มีความพิเศษขึ้นด้วยลายเซ็นของท่านแล้วนะครับ หลังจบรายการเราจะส่งไปให้สมาชิกกลุ่มนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะ เอ่อ ตอนนี้เรามาพูดคุยกับท่านประธานปาร์คในข้อมูลที่ลงลึกไปอีกดีไหมคะ จะว่าไปแล้วก็ถือเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยจริงไหมคะ
จริงครับ เอ่อ ช่วงคำถามเกี่ยวกับ global กับท่านประธานปาร์คครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้สมาชิกอะโทมี่ทั่วโลกสามารถถามคำถามและฟังคำตอบจากท่านประธานปาร์คได้โดยตรงเลย ท่านประธานจะตอบทุกคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามอะไรก็ตามนะครับ <laughs> โอเคครับ
<laughs>
ถามอะไรก็ได้ฮะ มาเลยฮะ ถามได้ตอบได้
<laughs>
เอ่อ ท่านอนุญาตแล้วนะ งั้นผมจะอธิบายวิธีการเล่นก่อนเลยนะครับ เอาละ
อือฮึ
จะเห็นว่าตรงนี้มีผลิตภัณฑ์ จี เอส จี เอส ของ Atomy อยู่ตรงนี้ให้ท่านเลือกมาหนึ่งชิ้นนะครับ
อือฮึ
ซึ่งในแต่ละชิ้นจะมีคำถามซ่อนอยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ
เมื่อท่านเลือกมาแล้ว ผมจะอ่านคำถามให้ท่านตอบครับ
อืม ค่ะ น่าสนใจจังเลยนะคะว่าจะมีคำถามอะไรบ้าง เริ่มกันเลยดีไหมคะ
โอเค ครับ
โอเค
อันนี้แล้วกันนะครับ
โอ้ ดีมากเลย
โอ้ดีมากเลยครับ อันนี้มาจากเม็กซิโก เป็นน้ำมันอะโวคาโดที่ดังที่สุดของเม็กซิโกเลยนะครับ
อือฮ
เม็กซิโกเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันอะโวคาโดคุณภาพสูงรายใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว
ึ ค่ะ
ซึ่งข้อแตกต่างระหว่างน้ำมันอะโวคาโดกับน้ำมันหุงต้มอื่นๆ
โอ้ว้าว อือฮึ
คือน้ำมันอะโวคาโดนี้มีจุดเกิดควันที่สูงมาก
อืม โอ้
เพราะฉะนั้นเวลาใช้ทอดหรือประกอบอาหารเนี่ย
อืม
จะมีสารพิษที่ออกมาจากควันน้ำมันน้อยนะครับ และไม่ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพด้วย จากจุดนี้ฉะนั้น
อืม
นี่จึงเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ จะใช้ทอดผัด หรือจะไปใส่ในสลัดหรือทานเปล่าๆก็ได้
ว้าว อืม
สำหรับผู้ที่รักสุขภาพ ก็สามารถเทใส่ช้อนชา
อืม
ทานได้ครั้งละช้อนในตอนเช้าและเย็น
ว้าว
ถึงจะเป็นน้ำมันแต่ก็ไม่มันจนเลี่ยน สามารถรับประทานเปล่าๆได้นะครับ ที่บ้านของผมเองก็
<chuckles>
ใช้อยู่นะครับ
ว้าว
ผมแนะนำน้ำมันตัวนี้มากๆเลยล่ะครับ
อืม
ทุกคนครับ
โอ้ ว้าว จริง ๆ แล้วเรามีคำถามจากสมาชิกท่านหนึ่งจากเม็กซิโกค่ะ อ่านคำถามกันเลยไหมคะ
เอาเลยครับ
สมาชิกท่านหนึ่งจากเม็กซิโกถามว่า ฉันอาศัยอยู่ที่เม็กซิโก ความฝันของฉันคือการประสบความสำเร็จกับธุรกิจอะโทมี่และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัว ฉันกังวลว่าจะไม่สามารถทำงานได้ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยใจรัก ท่านคิดว่ามีหลักเกณฑ์อะไรบ้างในการจะเข้ามาเป็นสมาชิกอะโทมี่
เนื่องจากท่านนี้อาศัยอยู่ที่เม็กซิโก
อืม
เอ่อผมจึงคิดว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับอะโทมี่ณเวลานี้สูงมากๆเลยล่ะครับ
อืม
ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากเราเปิดสาขาที่อเมริกาแล้วนะครับ เอ่อ ก็ ต่อด้วยเม็กซิโกที่ทำหน้าที่เหมือนประตูสู่ตลาดอเมริกาใต้เลยล่ะครับ
อืม
จุดเด่นของเม็กซิโกก็คือมีประชากรกว่าหนึ่งร้อย
อืม
ล้านคน และรายได้เฉลี่ยต่อคนกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่จะทำการตลาดแบบเครือข่ายที่เม็กซิโก
ค่ะ
ไม่เพียงแค่นั้น จากเม็กซิโกแล้วเราก็จะขยายตรงเข้าสู่ตลาดอเมริกาใต้ นะครับ ตอนนี้เราเข้าไปที่โคลอมเบียแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็มีหัวหน้าสาขาบราซิลแล้ว
อือฮึ
และกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อม นอกจากนี้เราจะเข้าไปที่อาร์เจนตินา แล้วก็มีแผนจะไปที่ชิลีและอีกหลายประเทศในอเมริกาใต้ ผู้ที่เริ่มธุรกิจอะโทมี่ที่เม็กซิโก ถือว่าอยู่ที่หน้าประตูสู่ อเมริกาใต้ นะครับ
อือฮึ
ดังนั้นจึงถือว่านี่เป็นเวลาที่ดีในการเริ่มธุรกิจมากๆ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกคาดหวังต่ออเมริกาใต้มาก ก็เพราะมีความเหมาะสมกับธุรกิจตลาดเครือข่าย
อืม
เนื่องจากครอบครัวในอเมริกาใต้จะมีสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันมากเลย
อืม
และที่สำคัญแต่ละครอบครัวก็มีลูกเยอะมากๆ เป็นครอบครัวใหญ่ ดังนั้น
อืม
จากครอบครัว ก็จะกระจายไปสู่ชุมชนได้นะครับ แล้วก็ ผู้ที่อยู่ใน เม็กซิโกเนี่ย
อืม
ก็จะประสบความสำเร็จอย่างมากกับอะโทมี่
อืม
เขาเหล่านั้นอาจจะช็อก
ว้าว
ต่อความสำเร็จของตัวเอง
อือฮึ
ก็เป็นได้นะครับ หากเขาจินตนาภาพความสำเร็จมีรายได้
อ๋อ
หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อเดือนนะ
โอ้ โอ้โฮ
เขาคงจะนอนไม่หลับเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วคงมีไฟทำงานอย่างหนักจนแทบเป็นลมไปเลยละ
<chuckles>
ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ดังนั้น
อืม
อย่าเพิ่งกังวลไปครับ ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
อืม โอ้ว้าว เออ ฉันรู้สึกว่าได้ฟังท่านประธานปาร์คพูด สร้างแรงบันดาลใจได้มากเหลือเกิน ฉันได้ เอ่อ เรียนรู้หลายอย่างเลยค่ะในวันนี้
ใช่แล้วครับ
<chuckles>
ต่อไปท่านเลือกผลิตภัณฑ์อีกชิ้นเลยครับ
อือฮึ อืม ต่อไป
เออ อันนี้ละกันนะ
โอ้
อืม
โอ้
โอเคครับ
โอเค
โอเค Atomy Sandwich Lever บอกได้ไหมครับว่าทำไมถึงเลือกสินค้าชิ้นนี้ เออ ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตที่ไต้หวันนะครับ
อืม
วัตถุดิบมาจากเกาหลีแล้วถูกส่งต่อไปที่ไต้หวันนะครับ
อืม
สาหร่ายดีมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ที่กำลังไดเอท
โอ้ว้าว อืม
เนื่องจากแคลอรี่ต่ำมาก ไม่ต้องห่วงว่าน้ำหนักจะขึ้นเลย และยังมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆ อีกมากมาย เยอะแยะไปหมด จึงเป็นอาหารสุขภาพที่ดีมากๆ
อืม
ช่วงแรกผู้บริโภคในต่างประเทศไม่ค่อยชอบทานกัน เพราะสาหร่ายเหมือนแผ่นกระดาษสีดำ
อืม
แต่พอได้ลองทานชิมรสชาติแล้วเนี่ย รสชาติหอมมันและก็อร่อยมากเลย
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมติดตลาดไปแล้วนะครับ ผมก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้กับทุกท่านด้วยนะครับ
อืม
ท่านประธานได้เลือกผลิตภัณฑ์ จี เอส จี เอส จากไต้หวัน
ค่ะ
อันนี้จึงเป็นคำถามจากสมาชิกชาวไต้หวันนะครับ เขาถามว่าแม้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดมันน่าทึ่งที่ได้เห็นอะโทมี่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส และมองไปยังอนาคต ผมเลยอยากจะฟังวิสัยทัศน์ของอะโทมี่จากท่านประธานโดยตรงนะครับ เมื่อพูดถึงอนาคตของอะโทมี่แล้วเนี่ย
อืม
สำหรับผมแล้วอนาคตนั้นสดใสมากๆเลยนะครับ
อืม
เอ่อ ปัจจุบันนี้เรากำลังสร้างอนาคตที่สดใส เราวางแผนอยู่แล้วเราวางแผนอย่างไร คือการที่เราไปอนาคต แล้วอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร เราก็แค่เอามาวาดและวางแผนครับ
อื ม
เรากำลังวาดอนาคตด้วยความตั้งใจ ที่จะให้อนาคตที่เราอยากจะเห็นมาถึงนะครับ ซึ่งเราเรียกมันว่าการอยู่เหนือมิติครับ มีคนชอบพูดว่าคนนั้นอยู่ในมิติที่สี่อยู่ในมิติของตัวเอง
อืม
หรือว่าเขาหลงเพ้ออยู่ในโลกของตัวเองเป็นคนแปลกๆอยู่อีกโลกหนึ่ง
อืม
เรามักจะใช้คำเหล่านี้พูดถึงคนที่อยู่บนพื้นฐานแห่งความจริง
อ๋อ <chuckles>
ผมคิดว่าเราจะต้องอยู่ในมิติที่สี่
อืมค่ะ
นะครับ เอ่อ เพราะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอดีตได้
อืม
แล้วการเปลี่ยนปัจจุบันนั้นก็ทำได้ยากมาก
อืม
แต่มันไม่ยากที่จะเปลี่ยนอนาคตนะครับ เอ่อ ดังนั้นผมจึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในอนาคต ในหัวผมมีความคิดมากมายเกี่ยวกับอนาคตมากกว่ากับปัจจุบัน ตอนผมเริ่มก่อตั้งอะโทมี่เมื่อสิบปีก่อน ในใจของผมก็คือสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ตอนผมเริ่มอะโทมี่ความจริงที่อยู่ตรงหน้าผมคือสำนักงานเล็กๆ แล้วก็ห้องพักที่เช่าเดือนละ หนึ่ หมื่นห้าพัน บาท รถที่ผมขับคือรถคาร์นิวัลมือสองราคา
อืม
แปดหมื่น บาทเท่านั้น
อ๋อ
นั่นคือความเป็นจริง
ว้าว
แต่สิ่งที่ผมพูดคืออะไรครับ คือสิ่งที่อยู่ในหัวผมเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว คือการมอบเงิน สามสิบ ล้านบาทโดยรถโฟล์คลิฟต์ให้สมาชิกที่ขึ้นเป็น Imperial Master ซึ่งนี่คือความคิดเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว
อืม
และผลออกมาเป็นยังไงครับ หลังจากผ่านไป สิบ ปีมันก็กลายเป็นจริงเหมือนที่คิดไว้เป๊ะเลย
ว้าว
รถยกเงินไปครั้งเดียวไหมครับ ตอนนี้เรามี Imperial คนที่เจ็ดแล้ว แสดงว่าเราทำไปแล้วถึง เจ็ด ครั้ง สิบ ปีที่แล้วผมอาศัยอยู่ในโลกแห่งอนาคตของ สิบ ปีข้างหน้า
ว้าว
นั่นคือวิธีที่ผมบริหารจัดการปัญหาตอนนี้ในอีก สิบ ปีข้างหน้ายังไง ผมอาศัยอยู่ในห้องเช่าเดือนละหนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
บาท ในตอนนั้นผมอาศัยอยู่ในมิติที่สี่ครับ ตอนนั้นทำเอาไม่หลับไม่นอน เพราะมัวหมกมุ่นอยู่กับการมอบเงิน สามสิบ ล้านบาทโดยโฟล์คลิฟต์ ส่วนตอนนี้ผมไม่ได้คิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของอะโทมี่ แต่ผมจะคิดในหัวว่าในอนาคตอะโทมี่จะเป็นอย่างไร
อืม
ใน สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีต่อจากนี้ไป ปัญหาที่ใหญ่หลวงของประเทศ ต่างๆในอนาคต คือช่องว่างทางเศรษฐกิจระหว่างคนรวยกับคนจน
อืม
แต่จุดเริ่มต้นของอะโทมี่นั้นมันเท่าเทียมกัน ระดับการศึกษาของท่านเป็นตัวกำหนดความสำเร็จกับอะโทมี่หรือเปล่า ไม่เลยครับ คนที่จบการศึกษาระดับประถมก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับคนที่จบปริญญาเอก
อืม
คุณต้องมีเงินทองหรือฐานะดีเพื่อจะสำเร็จไหม ไม่เลยครับ แม้แต่คนที่ไม่มีเงินก็สำเร็จได้
อืม
คนอายุมากสำเร็จไม่ได้งั้นเหรอครับ มันไม่จริงเลยครับ คนหนุ่มสาวก็ล้มเหลวได้ คนอายุมากก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน
อืม
เราได้สร้าง ระบบที่ ทุกคน นะครับ ไม่ว่าใครก็สามารถสำเร็จได้ ใน สิบ ยี่สิบ หรือแม้กระทั่ง สามสิบ ปีจากนี้ไป นะครับ อะโทมี่จะเติบโตอย่างรวดเร็วมาก ผมฝันถึงสังคมที่จะสามารถแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำนะ
อืม
ระหว่างผู้ที่มั่งมีและยากไร้ให้เป็นโลกที่เต็มไปด้วยอิสรภาพ โอกาสที่เท่าเทียม และก็ เปี่ยมไปด้วยความรัก
งั้นเราไปกันที่ผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปกันเลยดีไหมคะ ท่านจะเลือกผลิตภัณฑ์ชนิดใดคะ
เอ่อ นี่ครับ
โอ
อันนี้ฮะ
้
ครับ
โอ้ว้าว
เอ่อ อันนี้คือ Atomy Sopora Queen เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนสำหรับผู้หญิง นะครับ ช่วยบรรเทาอาการของวัยหมดประจำเดือนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
อ๋อ อื ม
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยสกัดจาก
อืม
ไอโซฟลาโวนจากถั่วเหลือง
อือฮึ
และสารสกัดจากโซโพราจาโปนิกา ผลิตภัณฑ์ญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่ามีคุณภาพสูงนะ
อืม
ยิ่งไปกว่านั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐาน เอชคิว
อือฮึ
วัน ผมจึงแนะนำให้กับทุกคนด้วยความมั่นใจเลยครับ
อ๋อค่ะ ตอนนี้เรามีคำถามจากสมาชิกชาวญี่ปุ่น เอ่อ ได้ถามมาว่า ได้ยินว่าอะโทมี่จะเปิดตัวที่นิวซีแลนด์ ตุรกี สหราชอาณาจักร และประเทศอื่นๆในปีนี้ อยากทราบว่าอะโทมี่จะขยายไปยังประเทศใดบ้าง และท่านมีความคาดหวังต่อประเทศใดมากที่สุดคะ
เรามีความคาดหวังต่อหลายประเทศที่เราได้ไปเปิดสาขา
อือฮึ
โดยแต่ละที่นั้นทำได้ดีเกินคาด สำหรับประเทศที่มีตลาดขนาดใหญ่ธุรกิจไปได้ด้วยดีนั้น เราคาดหวังในเชิงธุรกิจ เพราะสามารถสร้างกำไรได้มาก
อือฮึ
นะครับ ผมจึงคาดหวังว่ามันจะไปได้ด้วยดี
อื ม
สำหรับประเทศที่มีรายได้น้อยกว่าหรือตลาดมีขนาดเล็กกว่า
อืม
เป้าหมายของเราไม่ใช่การสร้างยอดขายหรือกำไรนะ
อือฮึ
แต่คาดหวังอย่างมากว่าคนในประเทศนั้นจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า อะโทมี่
อืม
หลุดพ้นจากความยากจนไปได้
อื ม
ผมมีความคาดหวังในเรื่องนี้มากกว่านะครับ
อืม
ฉะนั้น
ค่ะ
แทนที่จะมีความคาดหวังเฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่ง ผมมีความคาดหวังต่อทุกประเทศแต่ความคาดหวังของผมต่อแต่ละประเทศอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อย
อืม อื ม ค่ะ โอ้ ว้าว เออ ฉันรู้สึกว่า เออ มันดีมากๆเลยค่ะ ที่อะโทมี่ไม่ได้คาดหวังแค่เพียงประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แต่ว่าคาดหวังที่จะช่วยเหลือประเทศที่ยากไร้เช่นกันค่ะ เออ
แม้เราจะไม่ได้กำไรก็ตาม
ค่ะใช่เลยค่ะ ใช่เลย ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ท่านประธานเลือกชิ้นต่อไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
เออ
โอ้ โอ้ ว้าว
อะโทมี่เอส
<chuckles> โอเค
โอเคครับ อันนี้ทำมาจากเห็ดชนิดหนึ่งใน
อือฮึ
ไต้หวัน มาจากไต้หวันโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่ไต้หวันพูดกันว่าเห็ดชนิดนี้เทียบเคียงสมบัติแห่งชาติเลยทีเดียว เรากระจายผลิตภัณฑ์นี้ให้กับคนไต้หวันผ่านอะโทมี่
อืม
จุดสำคัญก็คือมันเป็นสินค้าที่ผลิตในไต้หวัน แล้วก็ขายให้คนไต้หวันก็จริง แต่ถ้าซื้อผ่านอะโทมี่จะมีราคาที่ถูกลงนะครับ
อืม อืม
แล้วก็สามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้ด้วย
อื ม
นี่คือความได้เปรียบในการแข่งขันของอะโทมี่นะครับ ผมจะลองชิมไต้หวันเอสดูนะครับ
โอเค <chuckles>
ตอนที่ผมพูดว่าจะลองชิมดู ผมเห็นคุณกลืนน้ำลายเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
จะให้ผมลองคนเดียวไม่ได้หรอก
โอ้
เราต้องมาลองด้วยกัน
ฉันขอลองได้ไหมคะโอเคโอเค
แน่นอนครับ ได้เลย
อ่ะ นี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับมาลองกันเลย
ขอบคุณมากค่ะ มาลองกันเลย
ลองกันเลยครับ มา
โอ้ ท่าทางมันจะอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ
โอเคครับดื่มครับ
โอ้ขอบคุณค่ะดื่มค่ะ
ชน
ดื่ม <chuckles> อืม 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 โอ้ ว้าว โอ้ อร่อยมากเลยนะคะ
และดีต่อสุขภาพด้วย
รสชาติดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะ เออเอาเอาจริง
อืม
ๆ นะคะ เออดิฉันคิดว่าดื่มได้ทุกเช้าเลยล่ะค่ะ รสมันเอ่อนุ่มมาก มันดื่มง่ายจริง ๆ ค่ะ เอ่อเหมือนกับชาเลยอ๋อใช่แล้วใช่
ใช่ครับใช่
รสดีต่อสุขภาพ แนวสมุนไพรเลยล่ะค่ะ ดีจัง ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ
ครับ
หลังจากดื่มเครื่องดื่มแสนอร่อยนี้แล้ว เราไปดูผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปกันเลยดีไหมคะ ค่ะ
เออได้ครับ
<chuckles>
อืม
โอ
วิตามิน บี คอมเพล็กซ์
้
ผลิตในสหรัฐอเมริกาช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
วิตามิน วิตามิน
วิตามิน บี รวมนี้ มีส่วนประกอบ
อืม
ที่ช่วยในการย่อยและการเผาผลาญพลังงาน อาหารถูกแปรรูปเป็นพลังงาน และถ้าขาดวิตามิน บี กระบวนการนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ไม่ดีนัก และมันยังทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบประสาทอีกด้วย ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวิตามินถึงเรียกว่าวิตามินมาจากไวทัลหรือสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะถ้าขาดแล้วเราจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้
อ๋อ ค่ะ
มีวิตามิน บี ทั้งหมด แปด ชนิดคือ บี หนึ่ง บี สอง บี สามบี ห้าบี
อืม
หก บี เจ็ด บี เก้า และ บี สิบสอง
<laughs> อืม
วิตามิน บี รวมนี้มีครบทุกชนิดเลยนะครับ
ฮะ โอ้
เป็นผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ
โอเคในเมื่อท่านเลือกผลิตภัณฑ์จากอเมริกา
ค่ะ
ผมก็มีคำถามจากสมาชิกที่นั่น
อืม
และเขาก็ถามมาว่าโรคระบาดโควิด สิบเก้า ได้นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงมากมายในโลก
อือฮึ
งานต่างๆของอะโทมี่ก็เช่นกัน อย่างจำนวนการจัดงานทางออนไลน์ที่มากขึ้น ผมก็พยายามประคับประคองทีมไปให้ได้ดีที่สุด แต่ก็รู้สึกมีความยากลำบากมากมาย เราควรจะทำยังไงบ้างในยุคหลังโรคระบาดนี้ครับ
อืม
สถานการณ์โรคระบาดโคโรนาได้กระทบหลายต่อหลายอุตสาหกรรม จริงๆ และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
อืม
ที่กระทบต่อชีวิตของทุกคนเลย และพฤติกรรมการดำเนินชีวิตถูกเปลี่ยนแปลงไปในคราวเดียวกันด้วยนะครับ
อืม
มนุษยชาติทั้งมวลถูกบีบบังคับ ให้ต้องใส่หน้ากากทุกๆวัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นได้เสมอเลย นะครับ
อืม
แต่เวลาที่เราเผชิญกับปัญหา ทัศนคติของเรานั้นสำคัญมากๆ จริงอยู่ที่ว่าอะโทมี่เติบโตมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ในช่วงการระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า นี้อะโทมี่เติบโตยิ่งขึ้นไปอีก
อืม
โดยเฉพาะในประเทศที่มีขนาดใหญ่อย่างอเมริกาและก็ประเทศ
อืม
รัสเซีย เราเติบโตถึง สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในรัสเซีย
อ๋อ
ไม่ใช่แค่ สอง เท่า แต่มากถึง สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ปัจจุบันสาขาของเราในต่างประเทศอย่างอเมริกา แคนาดา และสาขาอื่นๆ ก็เติบโตมากเช่นกัน และสาขาเราในประเทศที่เปิดใหม่อย่างจีน
อืม
ซึ่งเราได้เข้าไปเปิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมปีที่แล้วก็เติบโตขึ้นอย่างมากด้วยนะครับ
อืม
ดังนั้นถ้ามองที่ตัวเลขยอดขายของจีนและทุกสาขาที่มีอยู่ ตลาดต่างประเทศของเราเติบโตเป็นสองเท่าในปีที่ผ่านมา ก็คือ
อ๋อ
เอ่อ
ว้าว สุดยอดจริงๆค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ
อืม
ฉะนั้นต่อจากนี้ไปอะโทมี่ก็สามารถพูดได้ว่าไม่ว่าจะพบอุปสรรคใดๆ เราก็สามารถบินสูงขึ้นเพื่อข้ามมันไป ดังนั้นสโลแกนของเราเมื่อปีที่แล้วคือเราก้าวข้ามเหนือความยากลำบาก ลมยิ่งพัดแรงเท่าใด ว่าวก็ยิ่งลอยสูงขึ้นเท่านั้น
อืม
โดยธุรกิจอะโทมี่ประสบกับเรื่องนี้ โดยตรงเลย ก็ว่าได้ ผมคิดว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งใน ดี เอ็น เอ ของเราแล้ว
อืม
หากเจออุปสรรคความยากลำบากเราก็จะเดินหน้าต่อไปอย่างมุ่งมั่น ใช้โอกาสนี้เติบโตยิ่งขึ้นไปอีก และทุกคนก็ก้าวไปพร้อมๆกันในทิศทางเดียวกัน
อืม
เราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว เนื่องจากผมผ่านทุกเรื่องมาเมื่อ ปีที่แล้ว ผมจึงมั่นใจเป็นอย่างมากว่าอะโทมี่จะสามารถยืนหยัดได้
อืม
ไปถึง หนึ่งร้อย ปีข้างหน้าจริงๆ ผมมั่นใจ
โอ้ ว้าว
มากๆ ผมเชื่อว่ามันเป็นปีที่ไม่ใช่แค่ผม
อืม
แต่พนักงานทุกคน รวมถึงบรรดาผู้นำก็ได้รับความมั่นใจนี้เช่นกันนะครับ
อ๋อ ว้าว สุดยอดจริงๆค่ะเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก
<laughs> อ่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆเลย
โอเคค่ะ ท่านประธานช่วยเลือกผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปได้ไหมคะ
อ่า
<laughs> โอ้
อ่า
ว้า
ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ
ว
อะโทมี่ไอลูทีนครับ
อื ม
ลูทีนมีสารสกัดจากดอกดาวเรือง ซึ่งตาของเรามีจอประสาทตา
อืม
จอประสาทตาคือที่ซึ่งภาพปรากฏ
อืม
เราต้องอาศัยจุดรับภาพในจอ ประสาทตานี้ นะครับ
อืม
เพื่อที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน
อืม
ลูทีนคือตัวช่วยเสริมจุดโฟกัสรับภาพนี้
อืม โอ
ดังนั้น้ การทานลูทีนนั้น มีประโยชน์อย่างมากมายเลยทีเดียว ต่อการรักษาสุขภาพดวงตาให้แข็งแรง
อืม
ส่วนตัวแล้วหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อืม
ปัญหาตาล้าของผมก็ดีขึ้นอย่างมากเลย
อืม
เนื่องจากผมต้องใช้สายตาเยอะ
อืม
สายตาก็เริ่มไม่ค่อยดีมองเห็นไม่ชัด
อืม
แม้แต่การจ้องมองจอเพียงสิบนาที ก็ทำให้สายตารู้สึกล้าและพร่ามัว
อาอืม
ผมนึกว่าสายตาจะเสียแบบแก้ไขไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ
คงต้องวางมือจากการเขียนหนังสือแล้วสินะ
โอ้
ระหว่างที่คิดแบบนี้ผลิตภัณฑ์นี้ก็ได้เปิดตัวขึ้น
อืม
ผมทานไปและเห็นผลอย่างชัดเจนหลังจากทาน
อา
ดังนั้นถ้ารีบทานตั้งแต่เนิ่นๆ จะยิ่งดีมาก
อืม
และเมื่อสายตาเราเริ่มพร่ามัว
อือฮึ
ผมก็แนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์นี้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับ
เออค่ะ เรามีคำถามมาจากสมาชิกชาวญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
เอ่อ คำถามคือ ฉันรู้สึกประทับใจมากที่อะโทมี่มีบทบาทเป็นผู้นำในเรื่องการช่วยเหลือสังคม ผ่านกิจกรรมการบริจาคหลาย ๆ กิจกรรม ฉันเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของบริษัทคือเพื่อแสวงหากำไร แต่มีเหตุผลอะไรที่อะโทมี่จะต้องกระตือรือร้นมากขึ้นในกิจกรรมช่วยเหลือสังคมคะ
แน่นอนว่าบริษัทเป็นระบบที่มีไว้สำหรับแสวงหาเงิน ในแง่หนึ่งเราต้องทำธุรกิจเพื่อแสวงหาผลกำไร
อืม
แต่อีกแง่หนึ่งความพยายามที่เราแสวงหาเงินนั้นมา
อืม อืม
ก็ควรจะต้องควบคู่กับความพยายาม
อื
ที่จะ
ม
ตอบแทนคืนสู่สังคมด้วย ผมคิดแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ โอ้ฉันชอบมากเลยล่ะค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับเนี่ย
มัน มันกินใจมาก
ใช่แล้วล่ะครับ
ฉันเอ่อ ชอบมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยล่ะครับ
ค่ะ เอ่อ เอ่อ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการตอบคำถามเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมาค่ะ เอ่อ ในวันนี้นะคะทุกท่าน ท่านประธานปาร์คก็ได้มาตอบคำถามของสมาชิกจากทั่วโลกด้วยตัวเองเลย และเราก็หวังว่าจะช่วยให้ท่านได้เข้าใจอะโทมี่มากยิ่งขึ้น
ครับ ท่านประธานปาร์คยินดีมากครับที่ได้รับฟังเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจดีๆจากท่านนะครับ
อือฮึ
ท่านประธานช่วยกล่าวทิ้งท้ายเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อรายการในวันนี้หน่อยได้ไหมครับ ก็ขอบคุณที่เชิญผมมา ที่งานเอ่อ Atomy World Success Show
อือฮึ
ครั้งแรกนี้จากงาน World Success Show ครั้งนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเห็นสมาชิกจากทั่วโลกประสบความสำเร็จนะครับ ทุกๆคนจะต้องพบกับอุปสรรคและความยากลำบาก บนเส้นทางสู่ความสำเร็จนี้ แทนที่คุณจะท้อหรือยอมแพ้ ผมหวังว่าพวกคุณจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้
อืม
แล้วพบกับทุกๆคนที่ปลายทางแห่งความสำเร็จนั้น แล้วพบกันที่จุดสูงสุดนั้นครับ
<chuckles> เออ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ
<chuckles>